สวัสดีครับผมแท็กนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในรายการเรื่องบอลๆนะครับผมของเพจ บอลทองคำนะครับวันนี้ผมก็จะมีข่าวสารของบอลอังกฤษมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับผม เรื่องที่หนึ่งนะครับสโมสรทุกสโมสรในอังกฤษนะครับได้ลงมติเห็นชอบพ้องกันนะครับว่าพวกเขาต้องการที่จะคลี่คลายมาตรการการฝึกซ้อมแบบเว้นระยะนะครับแบบให้มาฝึกซ้อมกันปะทะกันได้นะครับผมแม้ว่าจะตรวจพบโควิดนะครับเชื้อโควิดในสตาฟโค้ชและนักเตะถึงสิบสองคนนะครับจากที่ไปตรวจ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง คนนะครับผมเรื่องที่สองนะครับรายงานจากเอ็กโคนะครับว่าลิเวอร์พูลไม่เคยเจรจากับติโมแวร์เนอร์นะครับของหอกของเอเบไลซิกนะครับผมตั้งแต่แรกเลยนะครับผมเขาไม่เคยเจรจากันเลยนะครับแต่ก็ได้ ท้ายไว้นะครับว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเกี่ยวกับโลกของฟุตบอลนะครับผมเรื่องที่สามนะครับลิเวอร์พูลเดินหน้าสอยเตาเล่นะครับติโอ ปิคาเคสนะครับสื่อของสเปนนะครับได้เผยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้เดินหน้าพูดคุยเจรจากับวูฟแฮมตันนะครับถึงการคว้าตัวปีกตัวจี๊ดชาวสเปนวัยยี่สิบสี่ปีในตลาดซื้อขายครั้งที่สองนี่ครับและมีความคืบหน้าไปมากแล้วนะครับสำหรับการคว้าตัวตาโอเล่นะครับผมสำหรับลิเวอร์พูลนะครับผมไอในความคิดส่วนตัวของผมนะครับสำหรับตาโอเล่นะผมว่าเป็นไปได้นะครับแต่ติโมแวร์เนอร์เนี่ยผมว่า ยังไงยังไงอยู่นะครับเอาละครับถ้าเพื่อนๆชอบหรือถูกใจ ในสิ่งที่ไอคลิปที่ผมทำเนี่ยในเรื่องบอลๆเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ